ท่าที่หนึ่ง นอนหงายวางหลังราบกับพื้น ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง ทำมุม เก้าสิบ องศา เท้าวางราบกับพื้น ออกแรงที่กล้ามเนื้อสะโพก ยกก้นขึ้น จนกระทั่งเป็นเส้นตรง ตั้งแต่เข่าจนถึงไหล่ ค้างไว้ สิบ วินาที ให้รู้สึกเกร็งที่กล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อสะโพก จากนั้นวางก้นลงกลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง นอนหงายราบกับพื้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง กดหลังให้แนบติดกับพื้นเตียง ยกขาขึ้นทีละข้าง งอเข่า งอสะโพก เก้าสิบ องศา ให้ขาขนานกับพื้น ค้างไว้ สิบ วินาที โดยให้รู้สึกเกร็งที่กล้ามเนื้อหน้าท้อง จากนั้นค่อยๆวางขาลงทีละข้าง ทำซ้ำทั้งหมด สิบ ครั้ง ท่าที่สาม หงายราบกับพื้น กอดเข่าทีละข้าง ให้ชิดอกโดยใช้มือดึงกดลงมา ให้รู้สึกตึงบริเวณหลังช่วงล่างและสะโพก ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นค่อยๆวางขาลงกลับสู่ท่าเดิม ทำสลับกันทั้งสองข้าง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ นั่ง เหยียดขาขวาไปข้างหน้า แบะขาซ้ายวางราบกับพื้น จากนั้นโน้มตัว เอื้อมมือทั้งสองข้างไปแตะที่ปลายขาขวา จนรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลัง ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำทั้งสองท่า ท่าที่ห้า นั่ง ไขว้ขาข้างซ้ายไปด้านข้าง เอาแขนขวา ดันขาซ้ายกดลง พร้อมบิดลำตัวไปด้านตรงข้าม จนรู้สึกตึงบริเวณด้านข้างต้นขาซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที ทำสลับกันทั้งสองข้าง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง
ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลคามิลเลียน